สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับพ่อครัวตัวอนะครับเมนูนี้ที่คิดถึงนะครับ ไม่ได้พบกันหลายวันครับวันนี้มีเมนูมามาฝากครับ ผัดแตงกวาครับใส่หมูใส่ไข่เป็นเมนูง่ายๆประหยัด แต่อร่อยครับมีประโยชน์ครับ มาดูวัตถุดิบของเราครับมีอะไรบ้างครับทำง่ายๆครับวันนี้ เป็นเมนู ที่คิดถึงในวัยเด็กนะครับแตงกวาครับ เลือกแตงกวาลูกเล็กๆนะครับถ้าแตงกวาลูกใหญ่เขาจะมี น้ำเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ไข่เป็นไข่เป็ดก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ หมูนะครับเป็นหมูสับก็ได้แต่วันนี้พ่อครัวตัวอใช้หมูชิ้นนะครับนี่ซอสปรุงสำเร็จครับน้ำมันหอยซอสปรุงสำเร็จซอสปรุงรสซอสฝาเขียวนะครับผสมกันมาน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็เกลือนะครับสำหรับแช่แตงกวาของเรานะครับแล้วก็กระเทียมนะครับมีแค่นี้เองครับ ทำง่ายๆนะครับเป็นเมนูประหยัดแต่มีประโยชน์มีโปรตีนด้วยครับท่านผู้ชม มาเริ่มทำผักกันครับเทคนิคของการทำก็คือ เราจะไม่เอาเปลือกเขาออกทั้งหมดนะครับเราจะเหลือส่วนเขียวๆไว้เพราะอะไรครับก็เพราะว่าเราจะเอาไว้ยึดนะครับยึดเนื้อแตงกวานะครับไม่ให้เขาเละจนเกินไป ก็เป็นคำถามในวัยเด็กนะครับท่านผู้ชมว่าเอ๊ะเห็นคุณแม่ทำเห็นผู้ใหญ่ทำ ทำไมเขาไม่เอาออกให้หมดนะครับก็เพิ่งเข้าใจนะครับก็เพื่อที่จะนะครับยึดเนื้อแตงกวานะครับไม่ให้เขาเวลาผัดแล้วเขาจะไม่เละนะครับเขาจะมีความกรอบอยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเทคนิคอีกเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับหรือว่าถ้าแตงกวาอ่อนๆมากๆก็ไม่ต้องเอาเปลือกออกก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่นี่ก็พ่อครัวตัวอก็ตัดหัวตัดท้ายครับเราจะหั่นพ่อครัวตัวอจะหั่นให้ดูทั้งสองแบบครับ หั่นแบบฉลับแบบเฉียงๆก็ได้นะครับเอาชิ้นใหญ่พอสมควรนะครับท่านผู้ชมเวลาผัดแล้วจะได้กรอบนะครับจะได้น้ำจะได้ไม่ออกมาเยอะเกินไปนะครับก็จะกรอบนะครับแล้วก็จะไม่เละนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็หั่นแบบเนี่ยครับแบบที่สองนะครับหั่นแบบ แบบหมุนนะครับแต่ว่า พ่อครัวตัวอทำให้ดูนะครับแต่ถ้าหั่นก็หั่นเป็นแบบเดียวกันนะครับเขาจะได้มีชิ้นเท่ากันแล้วก็สุกพร้อมกันนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ ก็ แตงกวาอ่อนๆนะครับท่านผู้ชมมาผัดใส่ไข่แล้วก็ผัดใส่หมูเมนูนี้ตอนเป็นเด็กนะครับเป็นเมนูที่คิดถึงนะครับ เป็นเมนูที่คิดถึงฝีมือคนที่ทำให้ทานนะครับท่านผู้ชมทำทานง่ายๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อร่อยด้วยนะครับเรียบร้อยครับเนี่ยครับแตงกวาของเราอ่อนๆนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วเราก็ไปเตรียมนะครับเราเอาไปล้างก่อนนะครับท่านผู้ชมล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือนิดนึงนะครับทำความสะอาดนะครับ นี่เลยแล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างแล้วก็เอาไป ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เหลืออะไรครับ เหลือกระเทียมของเราครับนี่เป็นพ่อครัวตัวอใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับทุบแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปเสียเวลาไปแกะเปลือกออกนะครับเพราะว่ากระเทียมจีนเนี่ยครับเขาจะไม่ห่วงเปลือกของเขาครับทุบแล้วดึงออกแบบนี้ง่ายๆง่ายกว่าครับท่านผู้ชมแล้วก็บางท่านก็จะ สับในละเอียดนะครับแต่พ่อครัวตัวอชอบเป็นชิ้นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมเวลาผัดมันได้น้ำได้เนื้อดีนะครับ น้ำมันหมูนะครับเวลาทำกับข้าวกับข้าวนะครับพ่อครัวตัวอชอบใช้น้ำมันหมูนะครับเขาจะส่งกลิ่นหอมนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะเราจะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกรอบนะครับถ้ากรอบแล้วเขาจะขมเอานะครับท่านผู้ชม เอาให้พอสุกหอมนะครับถ้าดิบก็เหม็นเหม็นเหม็นฉุนนะครับเอาให้หอมนะครับเนี่ยท่านผู้ชมนะครับเราทุบบุบๆแล้วเราก็ ค่อยๆเจียวให้เขาหอมนะครับไม่ต้องกรอบถ้ากรอบแล้วเราต้อง เราต้องผัดต่อไปนะครับแล้วเขาก็จะขมเอานะครับท่านผู้ชมเทคนิคง่ายๆนะครับ เป็นเมนูง่ายๆแต่ก็มีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับในการทำกับข้าวนะครับเนี่ยครับเราก็เจียวกระเทียมเพราะครัวตัวอชอบเป็น ทุบบุบๆใหญ่ๆแบบนี้ครับเวลาทานมันจะได้ รสชาติของกระเทียมเนี่ยนะครับเวลาเคี้ยวก็จะได้ไม่ขมมากนะครับท่านผู้ชม มีทั้งความหอมแล้วก็มีรสของกระเทียมด้วยนะครับเอาละครับ กระเทียมของเราเริ่มสุกหอมแล้วครับเราก็จะใส่ หมูของเราลงไปนะครับ วันนี้พ่อครัวตัวอใช้เป็นหมูชิ้นนะครับท่านผู้ชม ใช้หมูชิ้นแล้วก็ใช้ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพ่อครัวตัวอเน้นไปที่ผักนะครับ ผักของเราพระเอกของเราวันนี้ก็คือแตงกวานั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับหมูของเรานะครับสดๆใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ตอนผัดหมูนะครับไม่ต้องให้สุกมากนะครับท่านผู้ชมสัก เจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าเราก็ต้องไปผัดต่อกับ เราต้องไปผัดต่อกับแตงกวาไงครับท่านผู้ชมเพราะนั้นมันจะสุกเกินไปนะครับแล้วเขาก็จะมีไม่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 นุ่มนะครับก็จะแข็งกระด้างไปนะครับนะครับท่านผู้ชมสักพักหนึ่งครับสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ เราก็จะไป เจียวไข่นะครับท่านผู้ชมดันขึ้นไปไว้นะครับให้น้ำมันเขา ไหล ลงมานะครับเนี่ยท่านผู้ชม นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับ ไข่นะครับวันนี้พ่อครัวตอ ใช้เป็นไข่ไก่นะครับสี่ฟองนะครับแต่ถ้าจะ ให้มีไข่แดงเยอะก็ใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้ครับท่านผู้ชมพ่อครัวตอ เวลาตอกไข่ก็ตอกมือเดียวใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าให้ดีนะครับตอกใส่ ถ้วยเล็กๆนะครับเผื่อเราไปเจอไข่ที่เขาเสียนะครับแต่นี้ ไข่พ่อครัวตอไข่ใหม่อยู่แล้วนะครับก็เลย ตอกใส่ไปเลยนะครับในระหว่างนี้อย่าเพิ่งคนเขานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาจะเละนะครับมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับเราค่อยๆตีไข่เหลืองไข่แดงนะครับ นะครับรอให้เขาเซตตัวนะครับแล้วเราใช้วิธีเราจะไม่คนไปคนมาเราจะใช้วิธีกลับด้านถ้าทำแบบนี้ เนื้อไข่นะครับเขาก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนะครับก็จะแยกไข่ ไข่แดงไข่ขาวนะครับนะครับท่านผู้ชมชัดเจนนะครับก็จะดูเป็นสีสันน่าทานนะครับก็จะไม่เละนะครับไม่เละเกินไปก็จะยังเห็นเป็น เนื้อไข่อยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เป็นอีกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับรอไข่เซตตัวเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ กลับด้านนะครับท่านผู้ชมกลับด้านไข่นะครับนี่ครับนี่เลยใช้วิธีเราจะไม่คนเราจะกลับด้านเอานะครับเอาด้านหนึ่งอ่าเห็นไหมครับ สีไข่ ไข่ขาวไข่แดงเขาก็จะ ดูสีสันน่าทานนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่เลยครับแล้วก็เอาไปโปะไว้นะครับนี่เลยขั้นตอนต่อไปครับพอไข่ เริ่มเซ็ตตัวขาหมูก็เริ่มสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ แตงกวาของเราก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับที่เราไปหั่นแล้วทำความสะอาดล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็ สะเด็ดน้ำไว้นะครับเนี่ยครับใช้ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับห้าร้อยกรัมนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมนี่พ่อครัวตัวอหั่นให้ดูทั้งสองแบบนะครับแล้วก็ มีเทคนิคที่นำเรียนไปนะครับเวลาปลอก เปลือกนะครับของแตงกวาเราก็จะเหลือส่วนที่เขียวๆไว้เพื่อที่จะยึดเนื้อนะครับเนื้อแตงกวาไม่ให้เขาเละเกินไปนั่นเองนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในแตงกวานะครับเขาก็มีน้ำอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะครับบางท่านก็ชอบผัดแบบแห้งๆนะครับแต่พ่อครัวตัวอชอบน้ำขลุกๆนิดนึงนะครับเวลาทานก็จะได้ตักราดข้าวแล้วจะได้กลิ่นของ อ่าผัดมันก็จะได้อร่อยไปอีกแบบนะครับนี่ครับปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพิ่มความหวานเข้าไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับซอสปรุงรสของเราพ่อครัวตัวอเอาผสมกันเลยนะครับซอสปรุงรสซอสฝาเขียวแล้วก็ซอสถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมันหอยนะครับก็ใส่ไปด้วยกันเลยนะครับผสมไปเลยนะครับท่านผู้ชม มันจะได้ง่ายๆต่อการทำนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงก็คือใส่ผงชูรสนั่นเองสัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชมหรือสัก ก็แล้วแต่ชอบนะครับพ่อครัวตัวอก็ใส่ประมาณนั้นนะครับนี่เลยก็ผัด และทีนี้ก็รอนะครับตอนนี้ก็รอให้แตงกวาของเราสุกนะครับสุกแต่ไม่เละนะครับเพราะว่าเราหั่น ให้มีสีเขียวเขาคอยยึดนะครับคอยยึดเนื้อ แตงกวาไว้นั่นเองแต่บางท่านก็ชอบแบบ เล็กๆเละๆนะครับแต่ว่าพ่อครัวตัวอชอบแบบกรุบกรอบนะครับจะได้รสชาติด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็แล้วแต่ชอบนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แล้วแต่ชอบแบบไหนนะครับที่บ้านชอบแบบนี้นะครับผงชูรสสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมเพิ่มรสชาติเข้าไป นี้เราก็จะปิดฝาไว้ให้แตงกวาเขาได้อบน้ำสักหน่อยนะครับเขาก็จะได้สุกแล้วก็กรอบนะครับสุกแบบไม่เละนะครับท่านผู้ชมใช้ไฟกลางนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช้ไฟแรงนะครับเนี่ยครับแล้วเราจะปิดฝาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับสักสองนาทีก็พอแล้วครับท่านผู้ชม สองหรือสามนาทีก็พอนะครับเพื่อที่จะให้แตงกวาของเราเขาสุกนะครับสุกเสมอกันนั่นเองนะครับเนี่ยครับเวลาผัดผักที่มี เนื้อแข็งหรือสุกยากเราก็จะใช้วิธีนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าสุกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับผัดแตงกวานะครับใส่หมู ใส่ไข่ เป็นเมนูนี้ที่คิดถึงในวัยเด็กนะครับท่านผู้ชมอ้าวชิมรสดูนิดนึงนะครับท่านผู้ชม รสชาติก็จะออกหวานนิดเค็มหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีความกรอบนะครับ มีความกรอบของแตงกวานะครับแล้วก็ความนุ่มของเนื้อแล้วก็ ความหอมของไข่ด้วยนะครับก็ได้หลายรสชาตินะครับท่านผู้ชมครับนี่เลยครับเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับตักใส่จานนะครับท่านผู้ชม ไปตักข้าวมาทานพร้อมกับพ่อครัวตัวอนะครับวันนี้เมนูนี้ที่คิดถึง เมนูนี้ที่คิดถึงในวัยเด็กนั่นเองนะครับผัดแตงกวาใส่หมูใส่ไข่ เมนูเปลืองข้าวอีกเมนูหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมก็ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อครัวตัวอนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปตอนนี้ผู้ชมในผู้ติดตามของพ่อครัวตัวอเจ็ดร้อยยี่สิบห้าคนแล้วครับท่านผู้ชมเป้าหมายก็ หนึ่งพัน คนภายในสิ้นปีนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้พ่อครัวตัวอได้สำเร็จตามเป้าหมายนะครับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านอาหารที่เราทำพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้พ่อครัวตัวอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ